ครับจัดเสิร์ฟเลยครับนี่ครับ จัดเสิร์ฟใส่จานงามๆเลยครับนี่ ปลาอยู่สายนะครับปลาน้อยๆเพิ่นตกเนาะ ตกปลามาเฮาก็เฮ็ดสู่กินครับนี่ โอ้กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆนะครับนี่เด้อ เนาะแม่เนาะ ข้าวเจ้าฮ้อนๆโอ้หวานนะเนาะ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ครับปลาตะไคร้ครับผม นี่ ครับปลาตะไคร้ครับนี่คั่วปลาตะไคร้ครับ ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องตั้มครัวบ้านทุ่งนะครับผม มื้อนี้เฮามาที่เฮาเฮ็ดปลาครับนี่ เฮาทอดปลานิลไว้เราปลานิลอยู่นี่ครับปลานิลน้อยครับ เราเฮาเฮ็ดผัด ปลาตะไคร้ครับมื้อนี้ นี่ครับปลาตะไคร้เบิ่งขั้นตอนนะครับ เนี่ยมันก็จะมีตะไคร้ครับนี่ตะไคร้มีใบมะกรูดพริกนี่ครับกระเทียมครับไว้ตำครับนี่ ครับ หั่นตะไคร้ไว้ครับเนี่ย หั่นบางๆครับนี่ หั่นบางที่สุดเลย ตะไคร้ครับบางๆนะครับเดี๋ยวนี้เราหั่นตะไคร้ไว้แล้วครับเนี่ย ไคร้เอานี่ครับเพิ่ง กระเทียมลงไปครับ กระเทียมประมาณ10 กีบครับกระเทียม10 กีบนะครับ นี่กระเทียมประมาณ10 กีบพริกลงไปประมาณ10 เม็ดครับ ใส่มันจะเผ็ดมากเกินไปครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดครับ ลงไปทอดนะครับ มันทอดอยู่เฮ็ดมัน เมนูไอ้ ปลานิล ผัดตะไคร้นะครับ นี่ครับมันสุกเหลืองแล้วเราขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปเรื่องการผัดตะไคร้ครับนี่เตรียมเครื่องผัดตะไคร้ เริ่มผัด เรียนเบื้องประจำเฮ็ด ตามจะสอน ใส่น้ำมันลงไปครับ ไม่ต้องใส่หลายครับมันจีบอมน้ำมัน ลงไปแล้ว ลงไปนะครับ เนี่ยพอเครื่องหอมแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ต่อไปก็จะตะไคร้ลงไป
หอมอ่ะ
ฟุบลงไปเลยครับเนี่ย ใส่ลงไปคั่วด้วยกันครับ นี่ครับ
ตัดยังกับตัด
นะครับเวลาน้ำให้พ่อตำนี่ดู เติมน้ำลงไป นะครับเติมน้ำลงไปยังไงครับ
เธอว่าใส่แม่บ่
นะ นะครับที่ปรุงครับก็ปรุงนะครับ ใส่นะครับมันหอยลงไปครับ ซีอิ๊วขาวครับ มา 1 ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มสีสันความหอมมันครับ น้ำตาลนิดนึงครับ นิดนึงพอ โอเค ผงนัวครับ ผงนัวลงไปครับ น้ำปลาเดียวครับ นิดนึงพอครับ เพราะว่าเราใส่หลายอย่างมันจะเค็ม คนทุกอย่างให้เข้ากันครับนี่ แตะชิมรสนะครับ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ นะครับ มันจะออกรสหวานนิดนึงครับ เนี่ย พอแซ่บแล้วเราก็ ครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับนี่ ใบมะกรูดลงไปครับ ให้มันหอมใบมะกรูดครับนี่ครับ ปึ๊บ รสชาตินัวแล้วครับ เฮาก็พอนัวได้ที่แล้วเฮาก็ นี่ครับ เบิ่งตัวนี้นะครับ นี่ครับ ปลาแนวทอดไว้เมื่อกี้ครับ นี่ครับ ว่าปลาทอดกรอบๆ เฮาลงไปเลยครับ คลุกเคล้าปลานิล ปลานิลมันทอดครับ นี่เฮาคลุกเคล้ากันไปเลยครับ สีสันน่ากินครับ มันซึมเข้าไปในเนื้อปลานะครับ น้ำที่ปรุงเมื่อกี้ครับนี่ น้ำนัว อุ้ย เกือบเหี่ยตัวนี้ ครับ โอ้ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาตะไคร้ครับผม นี่ครับ ปลาตะไคร้ครับ นี่ คั่วปลาตะไคร้ครับ ครับ โอ้ แซ่บๆ เลยครับ หอมครับนี่ครับ น้ำผักปรุงนัวๆ ครับ เข้าไปในเนื้อปลาครับนี่ โอ้ เนาะ สีสันเนาะ มันดูดเครื่องไว้เนาะ เฮาปรุงเครื่องนัวๆ นะครับ เฮาก็ ครับ นี่ครับ จัดเสิร์ฟเลยครับนี่ครับ จัดเสิร์ฟใส่จานงามๆ เลยครับนี่ ปลาอยู่สายนะครับ มันปลาน้อยๆ เพิ่นตกเนาะ ตกปลามาเฮาก็เฮ็ดสู่กินครับนี่ โอ้ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ นะครับนี่เด้อ เนาะ แม่นเนาะ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ โอ้ หวานนักเนาะ คือสิจ่วยๆ เข้าไปเนาะ เครื่องหลายๆ นี่ตะไคร้เนาะ
จั่งซี้ล่ะ
นี่ครับ
โอ้ แกงเอาบัด
นี่ครับ นี่เฮ็ดแล้วเมื่อกี้ครับ เฮาเฮ็ดแล้วก็ต้องซิมเบิ่งครับนี่ แซ่บบ่แซ่บ แซ่บเนาะ นัวเขานี่เนี่ย นี่ก็
ชิมไหม
มา ครับครับนี้มันพอเห็นเนี่ย ของแท้เลยสูตรเป็นยังไงแซ่บมาพี่น้องมันเนี่ย ทุกวันเลยสิมันนี่
อันนี้เหมือนจางนะ
ครับชิม เพื่อนก็ชิมครับพี่น้อง ปล่อยอะไรง่วงเขาแล้วครับทำแล้ว4 โมงแรงแล้ว
ไหนๆก็4 โมงแล้ว ไม่อยากให้พวกมัน
ครับ ครับ โอ้ มันกรอบนะ กรอบมันซึ่งเป็นยังไงนะ นัวหวาน ทีนึงไข่หอม โอ้ พี่น้องให้กินเลยครับ ไงครับเนี่ย
โอ้โอ้โอ้งัวกิน
มึงว่ากินหญ้า
กินถั่วบักถั่ว
โยกเอากินตัวบ่
กัดบักถั่วเอากัดโลดเอาปรุงไหม
นะครับ เดี๋ยวขอปิดนี่ครับชิมนะครับอร่อยแซ่บเขากับผมขอปิดรายการเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่า ตอนนี้4 โมงแลงแล้วเนาะวันนี้มันมีลาบงัวครับกินลาบงัวอีกน้องมันจะเกินชลบุรีครับนี่มาเฮ็ดลาบงัวจะกินอยู่ครับนี่ นะครับมื้อนี้หยุดยาวเนาะหยุดยาวเลยมาเฮ็ดลาบงัวกิน บัดนี้ ผมเฮ็ดปลาผัดตะไคร้พอดีก็เลยกินสำนีก่อนครับแล้วมันจะอิ่ม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคอมเมนต์นะครับต่างๆกดติดตาม ครับผมให้กำลังใจกันนะครับผมกดถูกใจนะครับ ให้กำลังใจผมนะครับตั้มครัวบ้านทุ่งนะครับผมขอบคุณครับ